สวัสดี
ค่ะ
มารีวิวขนมกระดาษกัน
ช่อง EPP Channel นะคะ
อันนี้แปะเลย
นี่มันจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันจะมีชมพู มีส้ม มีชมพูส้มเขียวนะคะ แต่ชมพูเราเอาไปแล้ว2อัน นะ ก็ ของปอยไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะ
ฮะ อันนี้จะได้ก็กินได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ อันนี้ กินได้คือกระดาษ เอาว่าเขาด้วย อ่ะ แปะด้านผิด
<laughs> มีแปะผิดด้าน
ฮ่า อ่า
มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่า เราให้แบบเราแลบลิ้นนานๆน้ำลายมันจะได้ไหลใช่ไหมแล้วพอเอาลิ้นเข้าไปอ่ะ เราคือน้ำลายเลยนะ สีมันเหมือนมันจะหลุดเข้าใจปะ มันก็เลยจะแบบมันก็เลยจะเห็นไม่ชัดแล้วจริงๆมันก็จะเป็นรูปมันจะไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่า เอาแลบลิ้นไว้เงี้ยแต่ว่า ถ้าน้ำลายไม่ไหลอะนะ มันก็ จะไม่หายนะมันก็จะเห็นชัดแต่ทีเนี้ยกลืนน้ำลายไปมันก็จะหลุด อันนี้โบนะอันนี้โบ นะโบ วางไว้
อืม อืม มา เอาเลย อันนี้เอาอันนี้เอาปะเอาไหน อันนั้นเหรอ เอาไม่ลงอ่ะเอาไหนเดี๋ยวต่อไป เอาไหน จะไป ฮะ
ไม่อยากกินอะไรตอนเช้าอ่ะ
เออกินเถอะมันเป็นขนมแต่ได้กินได้
มันอ้วนแล้วเช้า
ไม่อ้วน
ไปกินแปะ
แปะแล้วมันจะเป็นลายแม่ลองดูจอน แม่ต้องแปะดิ
เร็วทำให้คุณผู้ชมดูแล้ว
มันทำไปแล้ว
ฮะ ฮะ
ไหน
ชัดมากเลย อ่ะพอกลืนน้ำลายเสียงจะเริ่มหลุด
มีหลายแบบมีหลายแบบ
อ่ะ หลายแบบให้เขาดูแล้ว
ซื้อจากที่ไหน
เซเว่นค่ะ
เอาตาออกเลย อาจารย์
โอ้ไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลย
โอเค อ่ะ <coughs> ฝากช่องด้วยแล้วฝากช่องด้วย
ฝากตอนด้วยนะคะ
ช่องอะไร
ต้นเอวี channel
วันนี้
วันนี้เรา bye bye
บ๊ายบาย
นั่งนั่งนั่ง